รวมมวลสารทั้งหมดนะครับที่ท่านเจ้าวาดวัดป่าทรงธรรมท่านได้หามานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปผสมมวลสารนำฤกษ์นะครับนะอยู่ในนี้หมดเลย50กว่ารายการนะครับเดี๋ยวผม กำไลเหล็กโบราณ กุฏิหลวงปู่มั่นนะครับมวลสารหลวงปู่ศิลามวลสารหลวงปู่หนูอินนะฮะและทั่วฟ้าเมืองไทยที่ต้องใช้คำว่า3ประเทศพม่าไทยลาวนะครับอยู่ในนี้หมดเลยนะและจะอยู่ในชุดนำฤกษ์นะครับเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่านะฮะกับการเอาขึ้นคอมากๆนะครับ ก็จะเป็นตัวเนื้อของดินท่าตะแบงเองด้วยนะครับอันนี้คือที่สุดอยู่แล้วด้วยนะครับ นี่คือดินท่าตะแบงนะครับที่ผสมมวลสารเรียบร้อยแล้วนะฮะปั้นขึ้นมาแล้วรอเข้าพิมพ์นะครับ ต้องบอกว่าทรงคุณค่ามากกับการที่จะเอาขึ้นคอบูชานะฮะสำหรับรุ่นนี้แล้วได้ร่วมบุญในการสร้างมหาเจดีย์นะครับให้กับวัดป่าทรงธรรมด้วยนะครับอันนี้คือเขาบอกว่างานบุญใหญ่ นะฮะแล้ววัตถุมงคลเนี่ยผมเชื่อว่าทรงคุณค่าแน่นอนนะครับกับการที่พี่ๆทุกท่านจะเอาขึ้นคอบูชานะครับ ครับผมถึงบอกว่านะฮะเราจะพยายามทำให้ทรงคุณค่าที่สุดนะครับแล้วก็ได้ร่วมบุญไปด้วยกันแล้วก็ได้มวลสารดีด้วยนะครับได้ร่วมบุญใหญ่ด้วยนะฮะก็เดี๋ยวมาติดตามผลงานได้เลยนะฮะ
สุดยอดมวลสาร ใช่ สารดี สร้างเจดีย์ เราช่วยกัน
ช่วยกันครับที่งานบุญใหญ่ฮะ